บทที่ 4 เพียงสายตาที่ฉันชื่นชอบ การเริงรักกันทั้งค่ำคืนไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้เหมือนในนิยายพาฝันพวกนั้น แต่ก็นับว่ามอร์แกนทำเอาฉันม้อยกระรอกหมอบกระแตไปเลยเหมือนกัน ฉันรู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ตอนเช้าของอีกวัน โดยมีเขาเปลือยเปล่านอนกอดอยู่ วันนั้นจึงเป็นอีกวันที่ฉันได้อยู่ที่คอนโดของเขา ไมเคิลที่ตื่นขึ้นมาแล้วยังเห็นฉันอยู่ด้วยดูจะงุนงงนิดหน่อย แต่มอร์แกนก็อธิบายให้ลูกเขาฟังว่าฉันมาช่วยดูแล ไมเคิลเลยไม่ได้สงสัยอะไรต่อ เล่นนั่นเล่นนี่ตามประสาเด็กไป ก็ถือว่าดีที่ลูกเขายังไม่ประสีประสามากนัก ไม่อย่างนั้นถ้าฉันจะต้องมาเป็นแม่เลี้ยงของไมเคิลจริงๆ มีหวังคงจะต้องอธิบายกันยาวแน่ แต่การอยู่กับมอร์แกนข้ามวันอย่างนั้นก็เป็นการดีเหมือนกันนะ เพราะนอกจากฉันกับเขาจะสนิทสนมกันมากขึ้นแล้ว ฉันยังสนิทสนมกับไมเคิลมากขึ้นอีกด้วย เหลือแต่เพียงชื่อเท่านั้นที่ฉันไม่ได้เรียกเหมือนกับที่คนอื่นๆเรียก เรียกไมเคิลว่าไมกี้สิโรส จะได้สนิทกันกว่านี้ มอร์แกนโพล่งขึ้นมาขณะที่เราสามคนกำลังเล่นพ่อแม่ลูกกันตามที่ไมเคิลต้องการ ฉันละสายตาจากเด็กชายตัวน้อยไปมองหน้าเขาที่กำลังส่งยิ้มให้ฉันอยู่ ฉันไม่คุ้นปากนะคะ ตั้งแต่รู้จักกับเด็กคนนี้มา ฉันก็เรียกเขาว่าไมเคิลมาตลอด จู่ๆมาให้เรียกไมกี้ มันไม่ถนัดเลย เอาน่าคุณ เรียกไปเถอะ เดี๋ยวก็คุ้นปากเอง ผมว่าไมกี้ก็อยากให้คุณเรียกอย่างนั้นเหมือนกัน มอร์แกนคิดแทนลูกไปแล้ว ฉันหรี่ตาลง ทำท่าไม่เชื่อเขาเท่าไร แต่มอร์แกนก็ดันรู้ทัน รีบหันไปคุยกับไมเคิลที่ง่วนกับการห่อตุ๊กตาหมีลงผ้าเช็ดตัวอยู่ ไมกี้ก็อยากให้ครูโรสเรียกว่าไมกี้ใช่ไหมครับ ฮะ ไมเคิลตอบรับตามประสาเด็ก ฉันรู้ เขาไม่หันมามองหน้าฉันด้วยซ้ำ มีแต่มอร์แกนเท่านั้นแหละที่เหลียวมามอง เห็นไหม ไมกี้อยากให้คุณเรียกเหมือนที่ผมเรียก คุณคิดไปเองมากกว่า เด็กยังไม่รู้ประสา เขาไม่ได้อยากให้ฉันเรียกแบบนั้นหรอก ใครว่าไมกี้ไม่รู้ประสา รู้ดีจะตาย ดูนี่นะคุณ แล้วเขาก็หันไปสะกิดไมเคิล พลันชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง ไมกี้ นี่ใคร ส่วนเด็กน้อยก็ยิ้มร่าแล้วตอบเสียงใส แดดดี้ เก่งมาก ฉันหัวเราะให้กับคำชมนั้นที่มอร์แกนพูดออกมา ก่อนที่จะต้องยิ้มค้าง เมื่อจู่ๆมอร์แกนก็ชี้นิ้วมาทางฉันแล้วถาม แล้วนี่ล่ะใคร มัมมี่ ไม่ได้หมายถึงมัมมี่ที่มีผ้าลินินพันตัวอะไรอย่างนั้นนะ เขาหมายถึง ใครนะ บอก daddy อีกที มัมมี่ มัมมี่ เขาหมายถึงมัมมี่ที่สะกดเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้น่ะ ฉันรีบถลึงตาใส่มอร์แกนเลย ก่อนจะรีบว่าเร็วๆ ฉันไม่ใช่แม่ของเขานะคะ อย่าสอนลูกแบบนี้ มันไม่ดี เท่านั้นมอร์แกนก็เลิกคิ้วสูง ไม่ดียังไงล่ะครับ ก็เขามีแม่จริงๆอยู่แล้ว จู่ๆมาเรียกฉันแบบนี้ เดี๋ยวแม่ของเขาก็ไม่พอใจ ฉันไม่อยากพูดหรอก หยุดไว้แค่นั้น ทว่ามอร์แกนกลับไม่สนใจ ยักไหล่ใส่อย่างไม่ยี่หระ ไม่พอใจก็ไม่พอใจสิครับ ตอนนี้เราเล่นพ่อแม่ลูกกันนะ คุณจำไม่ได้เหรอ ไมกี้จะเรียกคุณว่ามัมมี่ ก็ไม่เห็นเป็นไร จู่ๆก็อ้างหน้าตาเฉย ฉันรู้ว่าเขาไม่ได้หมายความถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ทีแรก เขาจงใจให้ลูกเรียกฉันแบบนั้น หนอย เจ้าคนเจ้าเล่ห์ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ทันนะ ถึงอย่างนั้นก็ไม่อยากให้เรียกค่ะ ยังไงฉันก็ไม่ใช่แม่จริงๆ เรียกแบบนั้นไมเคิลจะ ไมกี้ มอร์แกนแย้งขึ้นทั้งๆที่ฉันยังพูดไม่จบ มิหนำซ้ำยังจะหันไปพยักพเยิดกับลูกเขา ไมกี้ก็อยากถูกเรียกว่าไมกี้ใช่ไหมครับ ฮะ เด็กชายตัวน้อยตอบรับพร้อมยิ้มสดใส ท่าทางไร้เดียงสามาก จนฉันต้องเผลอยิ้มออกมา และยิ้มกว้างกว่าเดิมเมื่อมอร์แกนว่า งั้นบอกให้มัมมี่เรียกไมกี้ว่าไมกี้หน่อย ไปบอกเร็วเข้า ตอนนี้เองที่ฉันรู้ว่าไมเคิลเป็นเด็กฉลาด เพราะพอมอร์แกนพูดจบ ไมเคิลก็หันมาหาฉัน มัมมี่เรียกผมว่าไมกี้หน่อยฮะ น่ารักมาก ฉันอดไม่ได้ที่จะตอบรับ ครับผม ไมกี้ พอเรียกแล้ว มอร์แกนก็ยิ้มกว้างออกมาทันที แค่นี้เอง ง่ายจะตาย ก็ง่ายอยู่หรอก แต่ว่ามันก็แปลกๆอยู่นะ เรียกบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินเอง เหมือนกับที่ผมเรียกคุณว่าที่รักไง แล้วมอร์แกนก็พูดขึ้นมาอีก ฉันร้อนวาบที่ใบหน้าทันทีก่อนจะเอ็ดเขา อย่าพูดต่อหน้าไมกี้สิคะ เผลอทีไร เขาชอบเรียกฉันว่าที่รักทุกที ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบนะ แต่ยังไม่ค่อยชินน่ะ แล้วก็ดุเขาออกไปโดยไม่รู้ตัวเลยว่าเรียกไมเคิลด้วยชื่อเล่นไปแล้ว ก็เท่านี้เอง เห็นไหม คุณเรียกไมกี้อย่างที่ผมเรียกได้แล้ว นั่นสินะ เฮ้อ เอาเถอะ ถือเสียว่าเป็นการปรับตัวให้สนิทสนมกับสองพ่อลูกคู่นี้ให้มากขึ้นก็แล้วกัน แต่คุณต้องทำตัวให้คุ้นชินกับสรรพนามอีกอย่างนะ แล้วมอร์แกนก็พูดขึ้นมาอีก ฉันที่ตั้งท่าจะเล่นกับไมเคิลต่อถึงกับต้องเลิกคิ้วสูง อะไรเหรอคะ หัดเรียกผมว่าที่รัก เหมือนที่ผมเรียกคุณด้วย มอร์แกนว่าลอยหน้าลอยตา พอเห็นฉันแสร้งทำเฉย เขาก็ส่งสายตาออดอ้อน นะครับโรส ต่อไปนี้เรียกผมว่าที่รักนะ แต่เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ ฉันท้วง ทำให้มอร์แกนต้องมองฉันอย่างกระลิ้มกระเหลี่ย ไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่เราก็สนิทสนมกันมากถึงขนาดนั้นแล้ว เรียกที่รักจะเป็นอะไรไป จริงไหม ก็จริง ฉันไม่หาเหตุผลมาทักท้วงเขาหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เขามองฉันด้วยสายตาเว้าวอน ฉันก็พ่ายแพ้และยอมจำนนต่อความต้องการของเขาไปทันที ตกลงเรียกผมว่าที่รักนะครับ ฉันสบตาเขา พลันพยักหน้าออกมาให้เขาได้ทดลอง งั้นไหนลองเรียกให้ผมฟังหน่อย ค่ะ ที่รัก เท่านั้นมอร์แกนก็ยิ้มกว้าง ก่อนจะโผล่เข้ามาจูบฉัน ฉันตกใจเล็กน้อย เพราะเห็นไมเคิลอยู่ด้วย พลันก็ตีเข้าที่แขนแกร่งข้างหนึ่ง สายตาก็ส่งสัญญาณเป็นการใหญ่ว่าไมเคิลยังอยู่ตรงนี้ ดีที่ไมเคิลสนใจกับตุ๊กตาหมีจนไม่ทันได้เห็น ไม่อย่างนั้นล่ะก็ ฉันคงต้องอายเด็กแน่ แต่มอร์แกนดูเหมือนจะไม่ใส่ใจเท่าไหร่ ด้วยความที่เขาเป็นฝรั่งด้วยละมั้ง และไมเคิลเองก็เป็นลูกครึ่ง การเห็นพ่อแม่จูบกันคงเป็นเรื่องธรรมดา ถึงฉันจะไม่ใช่แม่แท้ๆของเขาก็ตามทีเถอะ มาเล่นกันต่อเถอะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราไปหาอะไรกินกัน มอร์แกนเปลี่ยนเรื่อง ดึงความสนใจของฉันไปอีกครั้ง ฉันเลยเลิกคิดถึงเรื่องหยุมหยิม ตั้งหน้าตั้งตาเล่นกับไมเคิลด้วยความตั้งใจ ขณะเดียวกันก็ลอบมองมอร์แกนไปด้วย และเขาเองก็คอยเหลือบมองฉันอยู่เหมือนกัน หลายต่อหลายครั้งที่สายตาของเขาสบประสานกัน เขามักจะมองฉันนิ่งๆ แล้วส่งยิ้มให้ ส่วนฉันก็หลบสายตาบ้าง บางทีก็ยิ้มตอบเขาบ้าง นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขที่สุดเหมือนกันนะ ที่สำคัญ ฉันชอบสายตาที่เขาใช้มองมายังฉันที่สุดเลย หลังจากนั้นทุกสุดสัปดาห์ ฉันก็มักจะไปขลุกตัวอยู่ที่คอนโดของมอร์แกนเพื่อช่วยเขาดูแลไมเคิล และแน่นอนว่าทุกคืนที่นอนค้าง เราสองคนก็จะมีอะไรกันอย่างถึงพริกถึงขิง แต่มีสัปดาห์หนึ่งที่เราไม่ได้ทำอะไรนอกจากนอนกอดก่ายกัน นั่นก็เพราะว่าคุณตาและคุณยายของไมเคิลมารับไปเที่ยวที่บ้าน ฉันกับมอร์แกนเลยมีเวลาส่วนตัวด้วยกัน จนทำให้เราสองคนแทบไม่แยกห่างจากกันเลย นอกจากตอนกินกับตอนเข้าห้องน้ำ การไม่มีไมเคิลอยู่ด้วยไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องดีนะ ฉันก็คิดถึงเขา แต่มอร์แกนก็ทำให้ฉันต้องคิดถึงแค่ตัวเขามากกว่า เพราะเขาไม่ยอมให้ฉันหลุดจากอ้อมกอดของเขาไปเลยแม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ฉันเองก็ชอบที่จะอยู่ในอ้อมกอดของเขาแบบนี้ ชอบที่ได้เรียกเขาว่าที่รักด้วย และชอบเป็นอย่างยิ่งตอนเขาออดอ้อนเมื่อฉันลืมที่จะเรียกเขาอย่างนั้น ฉันตื่นนอนขึ้นมาในตอนสายของวัน พบว่าตัวเองยังคงอยู่ในอ้อมกอดของมอร์แกนเหมือนเดิม เหมือนเขาจะตื่นอยู่ก่อนแล้ว พอฉันขยับตัว เขาก็จูบประทับลงมาที่ขมับ ตื่นแล้วเหรอที่รัก เขาเป็นคนแรกที่เรียกฉันอย่างนั้นก่อน ฉันเลยยิ้มให้แล้วเรียกคืนกลับไป ค่ะ ที่รัก มอร์แกนส่งยิ้ม พลันก็จูบหนักๆลงมาบนแก้มฉันอีกที ผมชอบให้คุณเรียกผมอย่างนี้ที่สุดเลยรู้ไหม ฉันก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ฉันอยากเข้าห้องน้ำมากกว่าที่จะปล่อยให้เขาคลอเคลียนะ ปวดท้องฉี่มาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว เห็นทีคงจะต้องบอกให้เขาปล่อย ปล่อยฉันก่อนได้ไหมคะ ฉันอยากไปเข้าห้องน้ำ ฉันบอกไปตามตรง มอร์แกนทำอิดออดเล็กน้อย ไม่ยอมปล่อยฉันแต่โดยดี ให้ผมอุ้มคุณไปดีไหม ฉันหัวเราะกับความตัวติดกันของเขาเล็กๆ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันรีบไปแล้วจะรีบกลับ ไม่ต้องห่วง เพราะไม่อย่างนั้น เขาจะต้องไปยืนเฝ้าฉันเข้าห้องน้ำอย่างครั้งก่อนๆแน่ ใช่ เขาทำอย่างนั้น ฉันตกใจทุกครั้งที่เปิดประตูห้องน้ำมาแล้วเจอเขายืนรออยู่ แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยฉันไปสักที ได้แต่ซุกใบหน้าลงมาที่ซอกคอแล้วว่ากระเงากระงอด ก็ผมไม่อยากจากคุณไปแม้แต่วินาทีเดียวนี่ แหมเวอร์ไปค่ะ ฉันแค่ไปเข้าห้องน้ำเอง เดี๋ยวก็มา แค่เข้าห้องน้ำก็ไม่อยากให้ไป อยากให้คุณเอาผมไปด้วย ทำตัวเหมือนเด็กเลยนะคะ คุณไม่ใช่ไมกี้นะ ปล่อยฉันเถอะค่ะ ฉันจะได้รีบไปเข้าแล้วรีบกลับมาให้คุณนอนกอด ฉันต่อรอง มอร์แกนก็ไม่ยอมปล่อยฉันไปง่ายๆ ฉันเกือบจะตีเข้าที่แขนของเขาที่รัดพันกายฉันแน่นอยู่แล้ว ทว่าจู่ๆ ก็มีเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นเสียก่อน ผมขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ เขากระซิบบอก พอฉันพยักหน้า เขาก็จูบลงมาที่ริมฝีปากแล้วผละไปคว้าโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงมารับ ฮัลโหล เขากรอกเสียงลงไป พลันก็มีเสียงของผู้หญิงดังแว่วมาให้ได้ยิน ฉันว่าฉันไม่ได้หูฝาดนะ ได้ยินอย่างนั้นจริงๆ ทำให้ฉันต้องหันไปมองด้วยอยากรู้ว่าเป็นใครที่โทรเข้ามา จากนั้นก็เห็นสีหน้าระรื่นของมอร์แกนในตอนแรกดูเคร่งเครียดไป พร้อมกับการขานรับอย่างจริงจัง โอเคได้ แล้วเธอจะให้ฉันไปเมื่อไหร่ล่ะ สงสัยจะเป็นภรรยาเก่าของเขา สัญชาตญาณของฉันบอกอย่างนั้น ฉันเลยยังไม่ลุกไปจากเตียง รอจนกระทั่งเขาคุยโทรศัพท์เสร็จ ตอนนั้นเองที่เขาหันมาบอกฉัน แม่ของไมกี้โทรมาน่ะ อยากให้ผมไปบ้านตายายของไมกี้วันนี้ เธอมีเรื่องจะคุยด้วย ฉันนิ่งไปนิด แต่แล้วก็พยักหน้าด้วยความเข้าใจ ไปสิคะ งั้นก็ลุกไปเตรียมตัวได้แล้ว พอฉันบอกไปอย่างนั้น สีหน้าของมอร์แกนก็ดูยุ่งเหยิงขึ้นมาทันตา คุณจะไม่รั้งผมไว้หน่อยเหรอ ฉันมีเหตุผลอะไรจะต้องรั้งเขาล่ะ การที่แม่ของไมเคิลโทรมาเพราะอยากคุย ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องลูกหรอก แล้วฉันจะไปกีดกันพ่อไม่ให้เจอกับแม่ของลูกได้อย่างไร ไม่ทำหรอก ไม่รั้งหรอกค่ะ ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องสำคัญ คุณไปเตรียมตัวเถอะ เดี๋ยวฉันจะออกไปพร้อมคุณเลย ฉันก็เลยคิดจะกลับคอนโดตัวเองบ้างเหมือนกัน ทว่ามอร์แกนกลับรวบร่างฉันมากอดเอาไว้แน่น คุณจะออกไปไหน กลับคอนโดฉันน่ะสิคะ กลับไปทำไม อ้าว ก็กลับไปทำความสะอาด ไปเตรียมเอกสารการสอนเด็กๆอะไรพวกนั้น ฉันมาอยู่กับคุณจนแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฉันอ้าง จริงๆเรื่องพวกนั้นฉันไม่ต้องทำหรอก ทำไว้หมดเรียบร้อยแล้ว มอร์แกนก็คงพอจะเดาออกว่าฉันอ้าง เขาถึงไม่ยอมคลายอ้อมกอดจากฉัน ได้แต่กอดแน่นอยู่เหมือนเดิม พร้อมกับกระซิบบอก ถ้าคุณรั้ง ผมจะไม่ไปก็ได้นะ ฉันถึงกับมองหน้าเขาทันที แต่ที่คุณต้องไป เป็นเพราะคุณต้องไปคุยเรื่องของไมกี้ไม่ใช่เหรอ เขาพยักหน้า ฉันเลยถอนหายใจออกมา ไปเถอะค่ะ ฉันรอได้ ไว้คุณคุยธุระเสร็จเมื่อไร ค่อยมาหาฉันที่คอนโดก็ได้ ถ้าอยากให้ฉันมาค้างก็ไปรับฉันมา เดี๋ยวฉันก็มาค้างกับคุณอีกที เอาอย่างนั้นเหรอ เอาอย่างนั้นแหละค่ะ ฉันพยักหน้า มอร์แกนคลี่ยิ้มแล้วก็จูบลงมาบนเรียวปากฉัน เพราะแบบนี้แหละ ผมถึงได้ชอบคุณ ฉันไม่เข้าใจความหมายที่เขาจะสื่อเท่าใดนัก เขาหมายถึง เพราะฉันเข้าใจสถานะของเขา เป็นคนง่ายๆ หรืออะไรทำนองนี้หรือเปล่านะ แต่ไม่ทันที่จะได้คิดอะไรต่อ มอร์แกนก็เรียกความสนใจของฉันไปอีกทีแล้ว เขาคว้ามือฉันมาจูบที่ข้างหลังแล้วก็พึมพำ ก่อนจะแยกกันไปทำธุระ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณสักหน่อย อะไรเหรอคะ คุณอยากคบหากับผมแบบจริงจังไหม คำถามที่จู่ๆเขาก็โพล่งออกมาทำเอาฉันงุนงงไปเล็กน้อย คบหากับคุณ หมายถึง จริงจังในความสัมพันธ์น่ะ เป็นคนรักกัน เป็นคนที่จะมีอนาคตร่วมกัน คุณอยากทำแบบนั้นไหม เขาอธิบายทันทีโดยไม่ต้องให้ฉันคิดเอง ยอมรับว่าฉันก็ยังมึนงงอยู่ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเราอย่างจริงจังแบบนี้มาก่อนเลย ทำเอาฉันอดถามไม่ได้ ทำไมจู่ๆถึงได้ถามแบบนี้ล่ะคะ เพราะผมอยากจริงจังกับคุณไง คุณเป็นคนเดียวที่ผมอยากจะใช้ชีวิตด้วย ฉันอึ้งงันกับคำพูดนั้น ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้ยิน นึกว่าเขาจะปล่อยให้มันไปเรื่อยๆอย่างนี้เสียอีก แล้วฉันก็ไม่มีคำตอบให้เขาในทันทีด้วย ได้แต่อ้ำๆอึ้งๆ คือฉัน พลันก็เงียบไป มอร์แกนถอนหายใจยาวออกมาแล้วบีบมือฉันแรงขึ้น ผมจะให้คุณเก็บไปคิดก่อน เอาไว้เรามาเจอกันอีกครั้ง แล้วคุณค่อยบอกผมก็ได้ โอเคไหม ฉันพยักหน้ารับน้อยๆ ความจริงจะบอกเขาเลยก็ได้ แต่ก็พลันคิดว่าไม่อยากบอกในเวลาที่เร่งรีบอย่างนี้ อย่างน้อยก็อยากมีเวลาได้พูดคุยกันมากขึ้น หลังจากบอกความรู้สึกไปแล้วว่าฉันน่ะ รักเขาแค่ไหน เผื่อว่าจะได้ยินคำบอกรักจากปากของเขาด้วย ค่ะ งั้นไว้ฉันจะบอกคุณอีกทีนะคะ มอร์แกนส่งเสียงครางรับในลำคอ แล้วก็จูบฉันอีกครั้ง ฉันเผยอริมฝีปากรับจุมพิตนั้นอย่างเต็มตื้น นานพอสมควรทีเดียวกว่าที่เขาจะผละออกไป เมื่อเขาผละออกไปแล้ว เขาก็ตีเข้าที่ก้นเปลือยเปล่าของฉันเบาๆ เอาล่ะ ลุกไปเข้าห้องน้ำได้แล้ว อั้นนานๆไม่ดีต่อสุขภาพ ฉันย่นจมูกใส่เขาเล็กน้อย พลันก็ลุกขึ้นนั่ง แต่ก่อนที่จะลุกออกไป มอร์แกนก็ลุกขึ้นตามมาแล้วร้องเรียกฉันไว้ โรส คะ ผมรักคุณนะ คำพูดที่ไม่คาดคิดว่าจะหลุดออกจากปากเขาดังขึ้นมาให้ได้ยินในโสตประสาท ฉันอ้าปากค้างไปเล็กน้อย รู้สึกราวกับหูฝาด กระทั่งเขาย้ำมาอีก ฉันถึงได้รู้ว่าฉันไม่ได้หูฝาดไป ผมรักคุณ อยากจริงจังกับคุณ จริงๆนะ เสร็จธุระแล้ว ผมจะมาขอคำตอบจากคุณนะ ประโยคนี้ทำให้สติสตังค์ของฉันกลับคืนมา ฉันพยักหน้าให้เขาได้ลูบเรือนผม หลังจากนั้นเขาก็ผุดลุกจากเตียงไปเตรียมเสื้อผ้า ทิ้งให้ฉันได้มองตามก่อนที่จะขยับตัวบ้างเมื่อเขาหันมามอง ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเหรอครับ ไปค่ะ ฉันเลยลุกจากตรงนั้น คว้าผ้าเช็ดตัวมาพันร่าง แล้วเดินออกจากห้องนอน แต่ก่อนที่จะไป ก็อดไม่ได้ที่จะมองตามแผ่นหลังของเขา ถ้าเขาอยากจะจริงจังกับฉัน คำตอบของฉันก็คือ ฉันก็อยากจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แล้วฉันจะมาบอกคุณนะ มอร์แกน